มาอุตรดิตถ์ไม่แวะเขื่อนสิริกิติ์ถือว่าพลาดค่ะ เพราะมีจุดชมวิวธรรมชาติหลายจุดให้เช็คอินนะคะ ฟินไปกับน้ำสีมรกตอย่างแม่น้ำน่านและเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทีมรายการคนหลังข่าวได้รับเกียรติจากไกด์ซุปเปอร์ วี ไอ พี ค่ะ นายประสิทธิ์อุปชิตนะคะ ผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์ให้เกียรตินำเที่ยวเองเลยล่ะค่ะ งานนี้ท่านผอ.บอกว่าโชคดีมากๆที่มาช่วงนี้ จากจะเห็นน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์เขียวมรกตให้เราได้กดชัตเตอร์เก็บภาพสวยๆแล้วนะคะ ยังได้ชื่นชมแมกไม้นานาพันธุ์ที่แข่งขันกันอวดสีสันสดใสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพญาเสือโคร่ง ฉายาซากุระเมืองไทยค่ะ และนี่ก็เป็นเหลืองอินเดียนะคะ ที่กำลังสะพรั่งอยู่ด้านหน้าทางเข้าที่ทำการเขื่อน รวมถึงตะแบกเป็นแนวยาวริมแม่น้ำน่านนะคะ มุมนี้ก็สวยไม่แพ้มุมอื่นๆเลยล่ะค่ะ จุดเช็คอินต่อมานะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับมุมคุณสายชนคาเฟ่เอาใจคอ coffee เครื่องดื่มที่นี่มี signature อย่างเมนูน้ำหิมพานต์ท่านผอ.เล่าว่ารอบๆเขื่อนนะคะ มีชุมชนปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์กันมาก และเป็นพืชที่มีประโยชน์สูงด้วย จึงนำมาแปรรูปผลหิมพานต์นะคะนำมาคั้นเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ นอกจากจะมีสารอาหารมากมาย ทั้งวิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงห่างไกลโรคแล้วนะคะ ยังช่วยชะลอวัย บำรุงสายตา บำรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด แบบนี้ไม่ดื่มได้ไงคะ เมนูต่อมาท่านผอ.บอกว่าชื่อชาแม่น้ำสองสี เมนูนี้มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากน้ำที่ปล่อยออกจากเขื่อนสิริกิติ์มาตามแม่น้ำน่านค่ะ และมาบรรจบกับแม่น้ำป่าที่มีสีขุ่นแดง ซึ่งเกิดจากน้ำฝนที่ตกมาบริเวณตอนเหนือไหลผ่านลำน้ำห้วย รวมกันกับแม่น้ำป่าดนะคะ แล้วไหลมาบรรจบกันตรงบริเวณสะพานเหนือตลาดบ้านปากปาดทำให้เกิดเป็นแม่น้ำสองสี โดยปรากฏการณ์นี้นะคะ จะเกิดขึ้นเพียงปีละครั้งเท่านั้นค่ะ และจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนเท่านั้นด้วย ใครที่อยากจะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เตรียมเก็บกระเป๋ามาชมได้เลยอีกไม่กี่เดือนเท่านั้น
ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนนะครับ เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มาเติมพลังกายพลังใจนะครับ เรียนเชิญนะครับที่เขื่อนสิริกิติ์ครับ ครบวงจรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารติดลำน้ำน่านนะครับ เรามีนะครับ ร้านอาหารติดลำน้ำน่าน มีให้บริการทั้งที่เป็นแบบ outdoor โล่งแจ้ง แล้วก็มีทั้งบริการที่เป็นในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับ ร้านอาหาร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มีร้านกาแฟคุณสายชนนะครับ ให้บริการเครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะครับ ที่อยู่ติดลำน้ำน่านด้วยนะครับ นอกจากท่านจะได้มาทานอาหารที่อร่อยนะครับ แล้วท่านก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ ริมน้ำด้วยนะครับริมแม่น้ำน่านด้วยนะครับแล้วก็อาหารของเราที่ขึ้นชื่อจริงๆนะครับเป็น signature ก็จะเป็นปลาที่อยู่ในแม่น้ำน่านเองนะครับอยู่ในอ่างเองก็คือปลาทับทิมนะครับเรามาคิดเมนูปลาทับทิมริมน่านนะครับแล้วก็มีทางลาบนะครับลาบกรอบที่นี่อร่อยมากนะครับหลายท่านที่มาเยี่ยมชมก็ติดติดใจอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับก็คือปลาซิวแก้วนะครับยำปลาซิวแก้วนี่อร่อยมากนะครับแล้วก็มีทั้งผัดชานะครับผัดฉาปลานะครับแล้วก็มีเรื่องเห็ดหอมทอดเกลือนะครับมีอาหารหลากหลายเมนูนะครับให้ท่านได้ลิ้มลองแล้วก็สัมผัสครับนี่คือเป็นร้านอาหารนะครับส่วนบ้านพักรับรองนะครับเราก็มีให้บริการนะครับบ้านพักรับรองสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมเขื่อนจะมาพักค้างแรมที่นี่เราก็ยินดีต้อนรับครับส่วนในเรื่องของห้องประชุมจัดเลี้ยงสัมมนาเราก็มีให้บริการนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับการออกกำลังกายที่นี่เราก็มีสนามกอล์ฟสิบแปดหลุมนะครับเป็นสนามกอล์ฟมาตรฐานที่ท่านสามารถที่จะมาออกกำลังกายได้นะครับแล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับเราได้จัดเป็นทางลู่จักรยานนะครับความยาวประมาณห้ากิโลเมตรนะครับในบริเวณเขื่อนที่เลาะริมน้ำน่านนี่แหละครับให้ท่านได้ปั่นจักรยานแล้วก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศด้วยรวมถึงมี พื้นที่ที่ให้ท่านได้วิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบนสันเขื่อนนะครับบนสันเขื่อนเองเราก็มีให้บริการนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้นำจักรยานมาเองนะครับสนใจที่อยากจะปั่นจักรยานนะครับเราก็มีจักรยานให้บริการนะครับก็สามารถขึ้นไปปั่นเยี่ยมชมออกกำลังกายได้ครับผมก็ถือว่าที่นี่ครบวงจรครับ
สำหรับเขื่อนสิริกิติ์นะคะถือเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตั้งอยู่ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะสร้างขึ้นมาจากโครงการพัฒนาลุ่มน้ำน่านเมื่อก่อนนะคะใช้ชื่อว่าเขื่อนผาซ่อมแต่ต่อมานะคะได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระนามในขณะนั้นจึงได้ขนานนามว่าเขื่อนสิริกิติ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ จะเห็นว่าภายในเขื่อนนะคะยังมีความสวยงามนะคะของธรรมชาติรอบๆนะคะรวมถึงความเงียบสงบของบรรยากาศแต่ไฮไลท์ที่สวยงามที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือบรรยากาศทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่มีจุดชมวิวที่สวยงดงามยิ่งตอนช่วงพระอาทิตย์ตกนะคะบอกเลยค่ะว่าฟินมากๆเลยถ้าใครที่มาท่องเที่ยวนะคะยังไม่อยากกลับนะคะก็สามารถแวะพักนอนภายในเขื่อนสิริกิติ์ได้นะคะมีที่พักสะดวกสบายรวมถึงร้านอาหารร้านกาแฟนะคะอยู่ที่นี่ได้หลายวันไม่เบื่อเลยล่ะค่ะ
ในส่วนของจุดกางเต็นท์เนี่ยเรามีจุดกางเต็นท์ใกล้น้ำน่านเลยนะครับริมน้ำน่านเลยเมื่อท่านไปกางเต็นท์ตรงนั้นเนี่ย ท่านก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศลำน้ำน่านนะครับรวมถึงการดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับทางเราก็ได้จัดอำนวยความสะดวกนะครับเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของห้องน้ำแล้วก็สถานที่กางเต็นท์ให้ด้วยครับถือว่าเขื่อนสิริกิติ์นี่เป็นเขื่อนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างครบวงจรนะครับแล้วก็มาที่เขื่อนสิริกิติ์เองนี่ท่านก็จะได้สนับสนุนสินค้าชุมชนที่ทางกฟผ.ได้ไปส่งเสริมด้วยนะครับ เพราะว่าที่อำเภอท่าปลาของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อมากๆก็จะเป็นเรื่องของเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่เอามาแปรรูปได้หลายแบบนะครับแปรรูปได้หลายแบบมีทั้ง อบเกลือนะครับแล้วก็ทำเป็นรสชาติหลายๆรสชาตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมาสัมผัสนี่ก็จะสามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนได้ด้วย